สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิวหมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบ ลำลูกกาคลองสองเสมาฟ้าขามจังหวัดปทุมธานีครับ บ้านหลังนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยครับ เป็นบ้านหลังริมนะครับผมติดกับจุดบริเวณกลับรถนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้าง หน้าบ้านกว้างประมาณ เจ็ด เมตรเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าหลังนี้มีความพิเศษมากๆเลย เดี๋ยวผมพามาชมบริเวณภายในตัวบ้านนะครับ สำหรับใครที่อยากได้บ้านหลังแรกนะครับ หลังนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ราคาไม่ถึงสองล้านห้านะครับ ได้บ้านไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ทำเลอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าคูคตด้วยครับ สำหรับการยื่นกู้นะครับ หลังนี้ยื่นกู้ไม่ยากเลยครับผม มีสลิปเงินเดือนนะครับ statement ย้อนหลังเนี่ยก็สามารถยื่นกู้ได้แล้วครับ เดี๋ยวนี้มีการตรวจบูโรออนไลน์ได้ด้วยนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ บริเวณหน้าบ้านค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ลมโกกเย็นสบายมากๆเลยนะครับ หลังนี้จะให้โทนสีฟ้านะครับ ดูอบอุ่นสไตล์โมเดิร์นนะครับ กระเบื้องด้านล่างที่เราใช้นะครับ มีลวดลายค่อนข้างสวยเลยครับผม ด้านบนต่อเติมไว้ให้แล้วนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องไปกู้ต่อเติมเพิ่มแล้วนะครับ เพราะของเราต่อเติมให้แล้วครับ รั้วที่ใช้นะครับ มีความคงทนแข็งแรงนะครับ เป็นสไตล์มินิมอลนะครับ สวยสะอาดตามากๆเลยครับ สำหรับใครที่อยากได้บ้านนะครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ทำงานเกิน หก เดือนนะครับ หรือผ่านโปรเรียบร้อยแล้ว สามารถเช็ควงเงินกับทางเราได้นะครับ ส่วนบ้านหลังนี้นะครับ ข้างบ้านเราจะได้เนื้อที่ประมาณ สอง เมตรนะครับผม ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เป็นบ้านหลังริมแปลงมุมนะครับ ใกล้บริเวณมุมกลับรถด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถจอดรถได้นะครับ แบ่งกันจอดกับข้างบ้านได้ครับ สำหรับบ้านหลังริมนะครับ จะได้พื้นที่นะครับ บริเวณข้างบ้านแล้วเราจะได้หน้าต่างด้วยนะครับผมทำให้สามารถเปิดรับลมได้อย่างโฟลว์เลยนะครับ หน้าต่างเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ มี สอง จุดนะครับ บริเวณข้างบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ เทียบจากแขนผมได้เลย วางโต๊ะทานข้าวได้นะครับผมวางโซฟาดูทีวีได้สบายๆเลยครับสำหรับใครที่มีของเยอะๆนะครับ เก็บของนะครับบริเวณห้องใต้บันไดตรงนี้ก็มี service ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับบริเวณห้องน้ำนะครับ สามารถอาบน้ำได้นะครับทาวน์โฮมปกตินะครับ จะไม่สามารถอาบน้ำได้นะครับ จะเป็น powder room นะครับ แต่ของเราเนี่ยติด rain shower ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ อาบน้ำได้ เวลาเร่งด่วนอาบน้ำสองห้องน้ำพร้อมกันได้ครับ อีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือเคาน์เตอร์ครัวนั่นเองครับ เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราออกแบบได้อย่างลงตัวเลยนะครับผมขนาดความสูงพอดีครับ เปลี่ยนวัสดุใหม่หมด ก่อเคาน์เตอร์ครัวใหม่หมดเลยครับ คุณลูกบ้านจะได้วัสดุเกรด A พรีเมียมเลยนะครับ หน้าบานของใหม่นะครับ ซิงก์ก็ของใหม่ด้วยครับ ของเรานะครับมีการเดินปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ติดตั้งไมโครเวฟนะครับ หรือว่าจะเป็นกระทะไฟฟ้าก็ติดตั้งตรงนี้ได้ ด้านบนทำลูกหมุนไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับตรงนี้จะเป็นบริเวณจุดติดตั้งเครื่องซักผ้านะครับ ติดตั้งบริเวณนี้ สามารถติดตั้งตู้เย็นบริเวณนี้ได้นะครับ ติดเครื่องซักผ้าได้ มีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วในจุดตรงนี้ครับ บริเวณห้องนอนหน้าบ้านนะครับเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับที่มีความพิเศษมากๆครับเราจะได้วิวนะครับบริเวณห้องนอนบริเวณนี้เลยนะครับเราเปลี่ยนกระจกให้ใหม่นะครับกระเบื้องที่ใช้จะเหมือนด้านล่างนะครับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับสำหรับห้อง master bedroom นะครับจะได้กระจกบริเวณสองด้านฝั่งนี้ครับด้านข้างนะครับเปิดรับลมได้หน้าบ้านก็เปิดรับลมได้เช่นกันนะครับความยาวนะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับสี่นะครับคูณสามเมตรนะครับสำหรับห้อง master bedroom ครับค่อนข้างพอดีเลยนะครับวางเตียง king size ได้แล้วก็สามารถวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้สบายๆเลยครับทาวน์โฮมหลังนี้มีสามห้องนอนนะครับห้องนอนที่สามนี้นะครับก็ขนาดกระทัดรัดสำหรับเป็นห้องนอนของคุณลูกๆก็ได้นะครับหรือใครจะทำเป็นห้องพระก็ได้นะครับขนาดนะครับมีความพอดีมากๆเลยนะครับเป็นแปลนของพฤกษาตามมาตรฐานเลยครับสำหรับห้องน้ำมีแปลนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับจัดสอยประโยชน์ได้อย่างลงตัวเลยนะครับแบ่งสัดส่วนได้อย่างชัดเจนนะครับขนาดดูสิครับค่อนข้างกว้างเลยไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับเหมาะแก่การเป็นบ้านหลังแรกของใครหลายๆคนเลยครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านหลังนี้นะครับหมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบ ลำลูกกาคลองสองเสมาฟ้าคามจังหวัดปทุมธานีนะครับใกล้สถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับใกล้ของกินนะครับใกล้ตลาดนานานะครับเข้าออกเมืองสะดวกใกล้วัดสายไหมด้วยครับสำหรับราคาบ้านหลังนี้นะครับปกติอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดเหลือ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ฟรีดาวน์ฟรีโอนฟรีค่าจดจำนองด้วยครับใครไม่มีเงินดาวน์นะครับไม่ต้องกังวลครับหลังนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับให้ทางทีมงานดูเครดิตนะครับสามารถยื่นกู้ได้หรือไม่นะครับผมของเราจะเช็คเครดิตให้เลยรู้ผลทันทีเลยครับบ้านรีโนเวทของเราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องวัสดุเกรด A อย่างพรีเมียมเลยครับก็อยากให้คุณลูกค้านะครับเข้ามาชมบ้านของเรานะครับมาเข้ามาชมกันก่อนได้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสนใจสามารถนัดติดต่อนะครับที่ inbox ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ